ประเด็นต่อไปเป็นกรณีของนายสุเทพเทือกสุบรรณครับ ที่ออกมาประกาศว่า ถ้าพรบนิรโทษกรรมผ่านความเห็นชอบ และเข้าสู่การพิจารณาในวาระสามเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ ก็จะเป่านกหวีด ผมก็ตั้งคำถามครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเป็นคนเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ยถือว่าเก่าแก่ครับ คือถ้าเข้าสู่วาระสามเนี่ย คุณสุเทพทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกเหนือจากการทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ในกระบวนการนิติบัญญัติ เพราะฉะนั้นคนหกสิบเจ็ดปีของแบบพรรคประชาธิปัตย์ แล้วบอกว่าถ้าเข้าวาระสามหรือผ่านวาระสามเนี่ยจะเป่านกหวีดออกมาเนี่ยผมจึงเรียนนะครับว่า วันนี้ได้เป็นการจับโกหกชัดเจนสิ่งที่เคยประกาศว่าประชาธิปัตย์ ยึดมั่นในระบบรัฐสภานั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ นี่เป็นเหตุที่เราทำให้เราถึงบางอ้อและหายสงสัยว่ามิน่าล่ะครับกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ เลยไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยครับ เพราะว่าพยายามวิ่งเข้าหาแต่วิธีพิเศษเพื่อจะให้ตนเองนั้นได้อำนาจ แต่วันนี้มันกลายเป็นโอละพ่อแล้วครับสิ่งที่คุณสุเทพไปประกาศว่าเป่านกหวีดคนจะตื่นตระหนกตกใจ วันนี้มันกลายเป็นว่าสีสันไฮไลท์เนี่ยไปอยู่ที่ นายสนธิลิ้มทองกุล ที่เตรียมจะแฉพรรคประชาธิปัตย์และเครือข่าย วันนี้นายสุเทพและพรรคประชาธิปัตย์ก่อนจะเป่านกหวีดเนี่ย ผมว่าช่วยไปเคลียร์ ไปเปิดใจสารภาพกับนายสนธิลิ้มทองกุลดีกว่า เพราะวันนี้ใครๆเขาก็รู้หมดแล้วครับ ที่บอกว่าประชาธิปัตย์ซื่อสัตย์มืออาชีพเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ย คบไม่ได้ ส่วนผม ก็ขอเชิญชวนนะครับให้ติดตามชมการเปิดใจของนายสนธิลิ้มทองกุล และก่อนที่สุเทพจะเป่านกหวีดก็ให้ไปเคลียร์กับสนธิลิ้มทองกุลก่อน ดังนั้นประเด็นต่อไปผมจึงอยากจะขอแนะนำประชาชนนะครับ ท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อของอุปทานหมู่อาจจะมาด้วยความประมาทไม่ตั้งใจหรืออื่นใดก็ตามแต่ แต่ผมตั้งข้อสังเกตว่าที่เขานัดหมายกันไว้ที่สี่สิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นการนัดกันหลายกลุ่มมากเลยนะครับ บางกลุ่มเนี่ยประกาศไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจะนัดหมายที่ไหนเวลาใด ซึ่งการประกาศไม่ได้ในต่างประเทศเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องเสียหายแล้วก็เป็นเรื่องที่ถือเป็นจุดเปราะบางสุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดอันตรายได้นะครับ วันนี้กลายเป็นว่า พอเรามีพรบมั่นคงสามเขตก็เดาทางถูกแล้วครับว่าก็คงจะไปชุมนุมกันนอกสามเขตนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนไปถึงพี่น้องประชาชนก็คือว่าครั้งนี้ มันไม่มีการบริหารจัดการแบบมืออาชีพเลยครับ แกนนำที่ท่านจะฝากผีฝากไข้หน้ากากขาวเขาก็บอกว่ามีแกนนำนะครับ กองทัพประชาชนที่บอกมีทหารสามสิบนายเอาเข้าจริงอาจจะเครื่องแบบแพงครับหาไม่ได้ก็ไม่เห็น ประชาธิปัตย์ก็เปิดหน้าสู้บอกจะขนคนมา เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องของการสับสนอลหม่านเป็นเรื่องฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรไหลมารวมกัน ผมเชื่อว่า ธงครั้งนี้ของเขาเนี่ยก็คือ หมายมั่นที่จะให้มีเจ็บมีตายครับ เพื่อจะใช้เป็นข้ออ้างป้ายสีรัฐบาลให้รัฐบาลหมดความชอบธรรม ซึ่งผมเรียนว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่วางแผนกันไว้จะไม่เกิดขึ้นครับ ภายใต้การดำเนินการแบบมืออาชีพ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือมียุทธวิธี ที่พร้อมสรรพ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่าพี่น้องประชาชนอย่าได้ตกเป็นเหยื่อ ของการปลุกระดมการยั่วยุ อย่าหลงเข้าไปในอุปทานหมู่เพราะสุดท้าย จะไม่มีใครสามารถรับผิดชอบ ในชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้ ก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยท่านดูได้เลยครับว่ามันมีความมั่วมีความสับสนอยู่ในหลายจุด